ตึง วอร์มร่างกายก่อน ก่อนออกกำลังกาย ข้อเท้า สลัดข้อมือข้อเท้าไปด้วยพร้อมกัน ข้อเข่า
มาบริหารหน้าท้องแบบยืดนะคะ คือง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ละท่าแล้วก็หวังว่าจะตอบโจทย์ทุกคนนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากได้ท่าที่แบบว่าสามารถยืนทำได้เลย จะได้แบบไม่เสี่ยงเจ็บคอเจ็บเข่าเจ็บหลังนะคะ ก็ถือว่าคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็สำหรับใครที่มาออกกำลังกายใหม่นะคะ หรือเป็น beginner ทำตามโปรได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำเนี่ยก็ทำตามออยได้เลยนะคะ โอเค ก่อนเราออกกำลังกายเนี่ยเรามา warm up กันก่อนค่ะ ก่อนออกกำลังกายเรามา warm up กันดีกว่านะคะ ท่าละ 30 วิต่อๆกันค่ะ ท่าแรกนะคะเป็นท่า knee drive นะคะ ดึงขึ้นมาเลย สลับกันซ้ายขวานะคะ คือเราจะไม่ทำไวมากเนาะ ดึงขึ้นมานะคะ ฮึบ งอตัวค่ะ ฮึบ หายใจออกทุกครั้งที่ออกแรงนะคะ คลิปนี้ทั้งคลิปเลยค่ะ ทุกท่านะคะ ให้สังเกตว่า
เว้าเยอะด้อยพัฒนา ต้องเบิ่งซุมอีเบเบ
จังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่เราต้องหายใจออกนะคะ 15 วิขึ้นมา เยี่ยม
เฮ็ดก็ยังบ่ถืกทางที่อยากแสดงเฮ็ดให้มันคล่องแคล่วก่อนค่อยแสดง
5 วิ
เริ่มต้นไว้เริ่มต้น
โอเค ต่อไปนะคะเราจะสวิง นี้นะคะประสานมือสวิง สวิง
บอม
บิดตัวเยอะๆ เยี่ยมมากค่ะ ดีมาก สวิงซ้ายขวา warm up แขนไหล่ โอเคต่อไปนะคะยืดตัวนะคะแล้วก็ toe touch ขึ้นมาเลย หายใจออก ตอนยกขา สู้ๆนะคะ10 วิ เดี๋ยวเราจะสลับข้าง
ดูมืออาชีพกับมือสมัครเล่น
โอเคค่ะต่อไปนะคะสลับข้าง ฝั่งนี้
ก็ดูแม่คล่องแคล่วขึ้นนะ
ไปเลย
เอาลง YouTube พ่อสักหน่อย
ยังให้พุงยุบก่อนแม่จะเรียนให้ทำเหมือนเขา
warm up หน้าท้องนะคะยืดแล้วก็ crunch เยี่ยม ขึ้นมา โอเคต่อไปนะคะเราจะ
คัดยอด
ชกไปข้างๆแบบนี้นะคะมา ทำ